ฮัลโหลโยเย่ผม Atotae ครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานหลายปีเลยนะฮะ ตอนนี้ผมตัดสินใจกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่ง และคลิปแรกที่ผมจะลงในวันนี้นั่นก็คือ twenty Facts About Me หรือเรื่องจริง ยี่สิบ อย่างเกี่ยวกับตัวผมนั่นเอง ฉะนั้นข้อแรกครับผมขอแนะนำตัวเองก่อนเลย ผมชื่อเต้ครับ ชื่อจริงชื่อนายอนันต์จันดี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ ข้อที่สองครับ ทำไมถึงตั้งชื่อ channel ว่า Atotae คืองี้คือต้องย้อนเท้าความไปสมัยที่ผมยังเด็กอะ ตอนนั้นเนี่ยคำว่า Atotae เนี่ยเป็นชื่อเรียกที่ยายใช้เรียกผมเวลายายเขาจะใช้อะไรผม ยกตัวอย่างเช่น Atotae เอ้ยมาทำอันนี้ให้ยายหน่อย Atotae เอ้ยไปทำอันนั้นให้ยายหน่อย ผมก็เลยเอาชื่อนี้มาเป็นชื่อ channel ของผมเองครับ ข้อที่สามครับ ผมไม่คุ้นชินเลยกับการที่มีใครสักคนที่ไม่สนิทมาเรียกผมว่าพี่ คือโดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ตัวเล็กและมีบุคลิกที่ค่อนข้างจะเด็กนิดนึง ฉะนั้นเวลาใครที่ไม่สนิทเข้ามาคุยด้วยเนี่ยเขาจะคิดว่าผมเป็นน้องหมดเลย ข้อที่สี่ครับ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในชีวิตมีอยู่สามสิ่งครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโจรสลัด สามก๊ก และเดดพูลครับ ต่อมาครับสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดในชีวิตคือกระเทียมสดครับ จริงๆแล้วไม่ได้ถึงขั้นเกลียดอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นความที่ผมเองเนี่ยไม่สามารถกลืนกระเทียมลงไปได้ พอเวลาแบบได้กินกระเทียมสดเข้าไปแล้วมันรู้สึกที่มันเหมือนคาคอ มันเคี้ยวเหมือนจะละเอียดแล้วแหละ แต่มันยังรู้สึกว่าคาคอแล้วพยายามจะอ้วกออกมาตลอดเวลาเลย และสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดในชีวิตเลยนะฮะ นั่นก็คือตุ๊กตามนุษย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแอนนาเบล หุ่นรองเสื้อ หรือแม้กระทั่งตุ๊กตาน่ารักอย่างตุ๊กตาบาย ตุ๊กตาบาร์บี้อะไรเงี้ย ผมก็กลัว คือผมไม่สามารถอยู่ร่วมกับมันได้จริงๆอ่ะ มันมีความรู้สึกในใจอ่ะว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะมีชีวิตอยู่อ่ะ ข้อต่อไปครับ ผมเป็นคนที่สายตาแพ้แสงแดดขั้นรุนแรงมาก ช่วง เก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยเป็นไปได้นะฮะ ผมจะไม่ออกจากบ้านเป็นอันขาด เพราะว่าตั้งแต่ช่วง เก้าโมงเป็นต้นไปเนี่ย แดดขนาดนั้นอ่ะ มันทำให้สายตาของผมพร่ามัว จะมองทางอะไรไม่เห็นเลย วิธีเดียวที่ผมจะออกจากบ้านได้นั่นก็คือต้องมีแว่นแว่นตาดำ ซึ่ง หน้าผมไม่เข้ากับแว่นตาดำครับ ข้อแปดครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินไก่มาก ฉะนั้นเมนูอะไรที่มีไก่เป็นส่วนผสม นับว่าเป็นเมนูโปรดสำหรับผมเลยครับ แต่ถ้าที่ผมชอบมากที่สุดมันจะเป็นมัสมั่นไก่นะ ข้อที่เก้าครับ ผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก ผมสามารถอยู่กับมันได้เป็นวันๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยก็ได้ คือผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจนลืมกินข้าวไปวันหนึ่งเต็มๆเลย ข้อสิบครับ ผมเป็นนักฟังที่ดีระดับหนึ่งเลย คิดว่านะ ผมก็เลยจะมีปัญหากับมนุษย์ประเภทที่พอถึงเวลาที่ผมจะพูดบ้างกับพูดแทรกขึ้นมา และข้อที่สิบเอ็ดครับ ผมมีปัญหาเรื่องความจำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะชื่อคนต้องบอกเลยว่าผมจำชื่อคนไม่เก่งเลย แม้ว่าผมจะจำหน้าเขาได้ก็ตาม ฉะนั้นผมจะมีสมุดเล่มหนึ่งครับ ไว้จดอะไรก็ตามที่ผมคิดว่าผมไม่ควรจะลืมมัน แต่ผมต้องลืมมันแน่ๆ ข้อต่อไปครับ ผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาผมอยากจะเรียนเปียโน ผมก็จะเข้าไปยุ่งกับมัน เข้าไปคลุกคลีกับมันใช้เวลากับมันระดับหนึ่ง จนพอถึงช่วงเวลาที่ผมคิดว่า เฮ้ยโอเคละผมได้เรียนรู้มันผมสนุกกับมันละผมก็จะหยุด ฉะนั้น ผมชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ไม่สุดสักอย่าง ข้อที่สิบสามครับผมมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ถ้าผมไม่ได้คำตอบที่ผมต้องการสักทีคือไม่เข้าใจว่าบางทีเราถามคำถามไปเราอยากได้คำตอบประมาณหนึ่งแต่มันดันตอบอีกประมาณหนึ่งแล้วบางทีมัน มันจะยิ่งโมโหถ้าเราไปค้นหาอะไรสักอย่างแล้วมันไม่ได้คำตอบสักทีอ่ะมันจะรู้สึกแบบ ตอนเด็กผมเป็นคนขี้อายมากครับผมเข้าสังคมไม่เก่งเลยฉะนั้นพอโตมาในระดับหนึ่งเนี่ยผมก็เลยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับเป็นคนที่พยายามทำตัวโดดเด่น กว่าเพื่อนตลอดเวลาจนโดนหมั่นไส้แล้วมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าทางสายกลางมันเป็นยังไง ผมเคยตัดสินใจเรียนนาฏศิลป์เพราะผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเรียนนาฏศิลป์อยู่ครับ และผมทำมันได้ดีด้วย ข้อที่สิบหกครับผมติดคำว่าฮะมากบางทีเวลาผมพิมพ์อะไรเนี่ยผมจะติดคำลงท้ายว่าฮะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่รู้จักผมดีเนี่ยถ้าคำความความรู้จักกับผมใหม่ๆจะมีคนเข้าใจผิดบ่อยๆว่าผมเป็นทอมจริงๆแล้วผมไม่ใช่ทอมครับผมมีความเป็นผู้ชาย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ข้อที่สิบเจ็ดครับผมเคยมีความฝันแต่เด็กครับว่าผมอยากจะเป็นกามเทพยิ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมได้ดูเขาเรียกผมว่าความรักมันทำให้ผมยิ่งอยากจะเป็นกามเทพเข้าไปใหญ่เลยข้อที่สิบแปดครับผมชอบสีเหลืองกับสีแดงมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่สีทั้งสองเนี่ยมันไปกันไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยนมาชอบสีส้มครับ ข้อที่สิบเก้าครับวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ผมหัวไวมากที่สุดแต่เป็นวิชาที่ผมลืมง่ายมากที่สุดเลย และข้อสุดท้ายครับจริงๆผมเป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากนะแต่ผมมีนิสัยอย่างหนึ่งที่ชอบ present ตัวเองชอบอธิบายให้คนอื่นรู้จักตัวตนของผมเพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นเนี่ยไม่เข้ามาก้าวก่ายในชีวิตผมมากเกินไปเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ twenty Facts About Me หรือเรื่องจริง ยี่สิบ อย่างเกี่ยวกับตัวผมครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะฮะ แล้วผมจะพยายามอัพคลิปทุกวันพุธและวันเสาร์ให้ดูกัน และสำหรับวันนี้ทุกท่าน
Who got the power? Who got the power?